สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนานๆจะได้มาเจอกันทีค่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ เนื่องในโอกาสที่โรงเรียนราชินีของเรามีอายุครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ก็เลยจะมีงานใหญ่ชื่องานอะไรคะ
อืม พิกุลแก้วสู่สวนขวัญนุ่งสิ้นนุ่งโจงตระการ
ค่ะ สืบสานสัมพันธ์ร่วมฉลอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีราชินีค่ะ ซึ่งเราก็จะมีงานใหญ่กันด้วย
วันที่เท่าไหร่นะคะ
สิบสองเดือนสิบสองก็คือ
สิบสอง
สิบสองธันวาที่จะถึงนี้นะคะ
สองธันวา
แล้วก็ตามคอนเซปต์เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ คือต้องนุ่งโจงด้วย
นุ่งสิ้นด้วย
หาหรือยัง หาหรือยัง
แหมกระโจมอกเลยนะ
<laughs> ลืม ลืมแนะนำตัวนะคะอ่ะ
ลืมลืมค่ะเต้ค่ะรุ่น 91 นะคะ
ค่ะนาเดียเหมือนกันค่ะ รุ่น เก้าหนึ่ง
เก้าสิบเอ็ดเหมือนกันนานๆจะได้เจอกันที
เหมือนกันค่ะ นี่เราทั้งสองคนก็ติดเครื่องหมายโรงเรียนมากลัวไม่รู้ว่าเป็นศิษย์เก่าราชินีนะคะ
นี่ก็สอพอนะคะสวภาผ่องศรีอักษรย่อ่ของโรงเรียนราชินีค่ะ
ใช ขอนำเสนอนิดนึงนะคะ อันนี้ศิษย์เก่าทุกคนจะต้องมีค่ะ นี่ เข็มกลัดที่เขียนว่าราชินีนี้นะคะ เป็นลายพระหัตถ์ของพระพันปีค่ะ
ส่วนทางด้านของเต้นะคะจะเป็นพระนามาภิไธยย่อของพระพันปีหลวงสอพอนะคะ
นี่
หาซื้อได้ที่ไหนนะ
ติดต่ออ่าติดต่อซื้อได้นะคะ ที่ชมรมศิษย์เก่าราชินีนะคะ หรือว่าร้าน อาร์ เจ Shop ก็ได้ค่ะ รายได้หลังจากหาค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ก็จะนำเข้ากองทุนคุณครูเกษียณ
อืม
นะคะ เพื่อช่วยเหลือคุณครูที่เกษียณอายุไปแล้ว แล้วอาจจะมีปัญหาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ เป็นผู้มีพระคุณอย่างสูงสุดเลยค่ะ วันนี้เราสองคนก็เลยจริงๆแล้วมีความทรงจำหลายอย่างที่อยากจะมาพูดกัน
สมัยเรียนเนอะ
เอานึกนึกเต้ก่อนละกัน สมัยเรียน
ให้นึกถึงตั้งแต่ตั้งแต่เด็กประถมเลยนึกถ้านึกถึงเต้จะนึกถึงเรื่องกินก่อนเลยเรื่องอาหารของโรงเรียน
แหม บ่งบอกจริงๆเลย
<laughs> เห็นหน้าตาก็น่าจะรู้แล้วว่าพูดเรื่องอะไรไม่ได้เลยเวลาเราจำได้แล้วว่าโต๊ะที่เรานั่งทานอาหารกันก็ต้องโต๊ะละหกคนใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเราก็จะมีพวงพวงช้อน
ค่ะ เป็นแบบร้อย
อ่าเป็นร้อยนะแล้วก็จานสเตนเลสใช่แล้วก็จะมีกับข้าวสองอย่างขนมอีกอย่างหนึ่งเนอะแต่ที่เด็ดกว่านั้นของรุ่นเราเพราะว่ารุ่นเราเนี่ยจะมีนาเดียและเพื่อนอีกคนหาไม่เจอละ
เอออยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วค่ะ
โต๊ะไม่รู้อยู่ไหนเนาะสองคนนี้เขาจะหิ้วปิ่นโตสเตนเลสเหมือนกันมาทุกคนก็จะแบบวันนี้มีอะไรกินนอกจากอาหารโรงเรียนแล้วเราก็จะสนใจเหมือนแบบว่าเพื่อนอีกโต๊ะหนึ่งเนี่ยเขาหิ้วปิ่นโตมา เรื่องมีอาหารอะไรบ้างอร่อยไหม
คือแม่เราทำอร่อย
ใช่แม่คุณนาเดียทำอาหารอร่อย
จริงๆแล้ว ใช่ไหมคะเดี๋ยวก็ต้องเอาอาหารมาเองนะคะเดี๋ยวไม่ได้นับถือพุทธเนี่ยเดี๋ยวไม่ทานหมูเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีปิ่นโตของเดียมาเสมอทุกวันตอนเด็กๆก็นั่งแยกโต๊ะพอโตไปเนี่ยไปนั่งโต๊ะรวมคราวเนี้ยทุกคนก็จะรุมเลยวันนี้กินอะไรขอกินหน่อยสิโอ้ยเนี่ยอร่อยจังเลยแล้วก็มีการ
<laughs> นี่ อืม
request ค่ะบอกว่าเอ้ยเดียบอกให้แม่ทำอันนี้มาหน่อยนะเอออันนั้นน่ะอร่อยไข่ลูกเขยเนี่ยอร่อยมากอะไรแบบเนี้ยค่ะเราก็มีหน้าที่แบบส่งออเดอร์ไปให้แม่แล้วแม่ก็จะทำมา ก็จะเป็นที่โอชาของเพื่อนว่าโต๊ะเราเนี่ยนอกจากจะมีอาหารโรงเรียนสองอย่างก็จะมีอาหารจากบ้านอีกสองอย่าง
ดีงามใช่
อืมช่างเป็นบุญของคนที่ได้นั่งโต๊ะเดียวกับเดียจริง
ดีมากไม่ได้นั่งโต๊ะเดียวอ่ะ
ๆก็บางบางทีอยู่โต๊ะอื่นก็จะมาขอ
ไม่แต่เต้ก็ไม่ได้เลยเรื่องกินเต้ไม่พลาดอยู่แล้วไงเต้จะไปตลอดเลยไง
จบ บ้าง คนอื่นเขาก็ไม่เป็นนะคะก็มีเต้
มีเต้คนเดียวดูจากคุณก็น่าจะทราบ
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วชอบระบบระบบการเออเขาเรียกว่าอะไรคะระบบการรับประทานอาหารของที่โรงเรียน
ชอบนะเราได้นั่งเจอกันช่วยกันแบบช้อนส้อมเธอได้ยังแก้วน้ำต้องช่วยกันเติมใช่ไหมจำได้ไหมแก้วพลาสติก
อืม ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคะฝึกให้มีอารยธรรม
เออ
และการเข้าสังคมอย่างดีพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาจะทานเนี่ยก็ต้องรอให้พร้อมกันก่อนนะคะแล้วก็มีการมีช้อนส้อมเป็นของตัวเองช้อนส้อมก็มีของตัวเองอยู่แล้วแหละแล้วก็มีช้อนกลางแต่หมายถึงว่าเสร็จจากนั้นก็ช่วยกันเก็บ
ใช่ เก็บ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เรียบร้อยเอาเศษอาหารมารวมไว้จานเดียวกันแล้วก็ซ้อนให้เรียบร้อยซะเพื่อเป็นการผ่อนเบาภาระของพี่ๆพานโรงที่เขาต้องมาเก็บอาหารจากเราอีกทีหนึ่ง
โล ใช่เสร็จแล้วแก้วเราก็จะเอาไปทิ้งไว้ข้างนอกจะมีถาดมีอะไรเก็บไว้ให้ก็เราก็ตอนที่เรากินเราก็จะต้องแบ่งกันรับประทานด้วยเพื่อนได้หรือยังหรืออะไร
ค่ะ ใช่
จริงแต่จริงๆเต้ก็จะแบบ
เต้ก็จะจบของเต้ก่อน
จบของเต้ก่อน
แต่มันเป็นนิสัยเลยนะคะพอพอเวลาออกไปจากโรงเรียนปุ๊บเนี่ยเห็นใครกินแล้วแบบคาไม่รวบช้อนตั้งทิ้งไว้แล้วก็จะแบบ
<laughs> ใช่เวลาออกใช่ ใช่
ทำไมอ่ะทำไม
ไม่ได้เลย
แล้วก็จะแบบว่าเออก็ไม่เป็นไรคือคือเราโตมาจากคนละที่กันไม่เป็นไรโอเคเราก็เดินไปเก็บให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืม อันนี้ก็เป็นนิสัยที่ติดตัวเราไปจนโตจนปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ถูกต้องค่ะแต่ก็อย่างอื่นยังไม่ได้เรียบร้อยนะคะอย่าเข้าใจผิด
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะคิดว่าเรียบร้อยเหลือเกินอะไรแบบนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ประมาณนั้นค่ะอีกเรื่องที่ประทับใจอย่างที่บอกว่าเดียไม่นับถือพุทธใช่ไหมคะแต่ว่าอยากจะอวดว่าวิชาพุทธศาสนาเนี่ยเดียได้
ค่ะ
top นะจ๊ะ
โอ้โอ
ได้ที่หนึ่งของฉันนะจ๊ะคะแนนเต็มนะจ๊ะคนเดียวด้วย
ไม่รู้ รู้สึกว่าจะผ่านแค่นิดเดียวอะ <laughs> รู้สึกจะผ่านนิดเดียวค่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกว่าพระโรงเรียนเราเนี่ยนะคะก็จะมีพระจากวัดโพเนี่ยให้เกียรติมาสอน
อ่าฮะ
พระที่มาสอนชั้นของเดียเนี่ยก็คือพระมหาสวงนะคะก็เป็นล้วนแล้วแต่เป็นพระที่ใจดีมากนะคะแล้วก็มีความรู้จะมาสอนวิชาพุทธศาสนาเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นที่ประหลาดใจมากว่าคนเดียวที่ไม่ได้เป็นพุทธเนี่ยดันได้ท็อปได้คะแนนเยอะที่สุด ก็เลยได้ที่ระลึกได้ที่ระลึกจากพระมหาสวงค่ะเป็นปากกาไม้จันทร์จากอินเดีย
ตั้งใจเรียน เป็นอะไรเอ่ย ปัจจุบันนี้
เดียเก็บไว้เลย
โอ้
ต้องไปดูนะ คิดว่ายังไม่มีอะไรกัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีความประทับใจหลายอย่างนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเราเนี่ยหญิงล้วนหมด แล้วก็ท่านก็จะยืนสอนอยู่ข้างหน้า มีวันหนึ่งเนี่ยท่านก็มาหลังจากที่เราเพิ่งขัดพื้นกันไป เพราะพื้นห้องของเราเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆหินนะคะ แล้วก็เราจะต้อง
เวลาขัดแล้วมันจะลื่นๆนะแว็กไหม
เอาเอาอะไรขัดอย่าลืมนะว่าเอาแว็กซ์แว็กซ์ขัดเอาให้เงาเลยนะคะ
แว็กซ์ ลื่น
เงา พวกเรานั่นแหละขัดกันเอง ท่านเดินมาปุ๊บท่านก็ฟรึด
ๆโอ้
ขอโทษพรมกระจาย เดินมาถึงก็ฟรึดอย่างเงี้ยค่ะเกือบแล้วเกือบที่จะล้มลงไป แต่ว่าก็เกาะกระดานดำไว้ได้นะคะ
เกาะกระดานไว้อืม
เสร็จแล้วท่านก็บอกว่าโอ๊ยทุกคนก็ตกใจมากหมอตายแล้วนี่ถ้าเกิดว่าอาตมาล้มลงไปหัวฟาดพื้นสลบเนี่ยพวกโยมจะทำยังไง แตะตัวกันก็ไม่ได้
ทำยังไง
ก็มีเพื่อนคนหนึ่งหาไม่เจอเหมือนกันตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเปิ้ลวารุณี
ต้องเอ่ยชื่อไหมต้องเอ่ยชื่อไหม เปิ้ลวารุณีอยู่ไหน
เปิ้ลเปิ้ลวารุณีเนี่ยก็จะเป็นคนที่พูดจาฉาดฉานนะคะ แล้วก็กล้าโต้ตอบกล้าคิดกล้าพูดก็จะยกมือ เปิ้ลจะเอาไม้ม็อบเขี่ยพระค่ะ
ไม้ม็อบเขี่ยพระจากเด็กราชินีค่ะ
ไม่ได้เป็นการไม่ได้เป็นการ
เป็นการลบหลู่นะคะ
ไม่ได้เป็นการลบหลู่แต่ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอะค่ะท่านก็ถามมาอ้าวแล้วเราจะทำยังไงกัน เดียก็แอบคิดในหัวเอ๊ะหรือจะเอาผ้าเนี่ยมามัดแล้วดึงท่านไปหรืออะไรยังไง
ไปเรียกพี่พาโลงสิ
เออใช่ไงแต่เปิ้ล
แต่ณตอนนั้นคิดไม่ได้หรอก
เปิ้ลก็คิดขึ้นมาก่อนค่ะว่าเปิ้ลเนี่ยจะเอาไม้ม็อบเขี่ยพระ
ว่าเอาไม้เขี่ย
เพราะว่ามันเป็นไม้อย่างเดียวที่อยู่ในนั้นนะคะท่านก็หัวเราะสนุกสนานอะไรเงี้ยใครฟังก็อาจจะหาว่าเอ๊ะไม่เหมาะสมลบหลู่หรือเปล่าแต่ว่า
ไม่แต่ตอนนั้น
มันก็เป็นความ ความสนิทกันของศิษย์และอาจารย์
แล้วก็เป็นความประทับใจใช่ไหมนึกถึงที่ไรก็ได้แต่หัวเราะแล้วก็ยิ้ม
ใช่ค่ะ เชื่อว่าเรื่องโรงเรียนเรื่องแบบนี้นะคะคงไม่มีเกิดขึ้นที่โรงเรียนชายล้วนหรือว่าโรงเรียนสหแน่นอนค่ะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงล้วนเราแตะต้องพระไม่ได้ค่ะเราทั้งสองคนนะคะก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะบรรดาศิษย์เก่าโรงเรียนราชินีทุกคนเนี่ยไปงานวันที่สิบสองเดือนสิบสองนะคะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เหมือน อ่า สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าไม่ข้ามปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดฉันเห็นแววตาของเธอไม่มั่นใจเลยค่ะงานจัดที่โรงเรียนนะคะงานหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีราชินีพิกุลแก้วสู่สวนขวัญค่ะก็อย่าลืมนุ่งโจงกันมาด้วย
เดี๋ยวจะผิด นะคะ
นะคะงานก็จะมีจริงๆจะมีทำบุญอะไรกันตั้งแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็จะมีไฮไลท์งานในตอนเย็นจะมาตอนไหนก็ได้
ใช่หรือจะมาตั้งแต่ทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าจรดบ่ายจรดกลางคืนงานเลี้ยงก็ได้นะคะ
เออ จะเอาลูกมาเลี้ยงด้วยอะไรก็ได้ตามอัธยาศัย
ก็ได้นะคะมีพี่เลี้ยง มีพี่เลี้ยงเพียบไม่ต้องห่วง
ไม่เอาพี่เลี้ยงมาด้วยนุ่งโจงกันมาทั้งบ้านเลย
<laughs> เยี่ยม
<laughs> ลูกเราซนเธอจะวิ่งตามไหวไหม
ว่าอ้าอ้าอ้าอย่าลืมนัฐการไหวอยู่แล้ว
เอาไหวอยู่แล้วนะคะอย่าลืมมากันเยอะๆนะคะเพราะว่างานนี้พวกเราตั้งใจกันมากๆที่จะจัดขึ้นนะคะแล้วก็เอารายได้ที่ได้จากการจัดงานเนี่ยค่ะไปให้คุณครูเกษียณนะคะเข้ากองทุนครูเกษียณ
<laughs> เกษียณใช
นะคะเพราะว่าคุณครูหลายท่านก็อายุเยอะแล้วก็ป่วยไปตามอายุนะคะก็เงินส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นเงินส่วนที่ไปช่วยเหลือคุณครูที่มีพระคุณต่อพวกเราทุกคนค่ะ
่